สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการตั้งค่าหน้าจอนะคะ ที่เป็นแสงสีพื้นหลังนะคะ เป็นแสงสีขาวหรือสีดำนะคะ อันนี้รถของเรา UPDATE Apple CarPlay เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนกลางวันก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปรับกันค่ะว่ามันสามารถปรับแบบไหนได้บ้างนะคะ เราไปที่ปุ่มที่เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกไปที่การตั้งค่าระบบนะคะ ค่ะ เราก็ไปที่การแสดงผลค่ะ เราก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยค่ะ ก็จะเป็นชื่อว่าโหมดการแสดงนะคะ ตอนนี้เราตั้งแบบอัตโนมัติ ก็หมายความว่าถ้าเวลากลางวันเนี่ย หน้าจอเราก็จะเป็นแสงสีพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นกลางคืน มันก็จะปรับเป็นสีดำแบบนี้นะคะ อันนี้คือโหมดอัตโนมัตินะคะ อันนี้ลองกดให้ดูนะคะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแสงพื้นหลังสีขาวนะคะ เราก็ปรับไปที่กลางคืนค่ะ กดไปที่กลางคืน คือมันก็จะเป็นแสงสีพื้นหลังสีดำแบบนี้นะคะ ไม่ว่าณเวลาตอนนี้จะเป็นกลางวันหรือกลางคืน มันก็จะเป็นพื้นหลังสีดำนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกมาที่โหมดกลางวันนะคะ ไม่ว่าเวลาตอนนี้จะเป็นกลางวันหรือกลางคืน พื้นหลังมันก็จะเป็นสีขาวนะคะ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวเราชอบพื้นหลังสีดำนะคะ เราก็จะตั้งเป็นโหมดกลางคืนแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นฟังก์ชันกันดูนะคะ ขอจบการรีวิวเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ